สวัสดีชาวตะกร้าด้วยนะครับก็อยู่ผมแล้วนะครับเอกนะวันนี้ก็อัปเดตการในส่วนของหนึ่งพฤศจิกายน ประกอบภาพเก้าปีการันตีห้าร้อยสิบคูปอง limited นะครับก็ เอ่อถามว่ากิจกรรมมันโอเคไหม ผมมองว่าโอเคนะ แล้วก็ใครสักเออก็สามารถมาดูถ้าเปิดตัวในส่วนของ ซี จี ไอ เนื้อเรื่องของ skin ก็ได้กันนะครับอืมเฮ้ยเลือกตำแหน่ง สุ่มได้ไหม อืมลงทะเบียน กล่องคูปอง limited นะครับอ่าหนึ่งพอยเนาะ login รับนะครับ ในส่วนของ Dreamliner ไอ้ห้าร้อยสิบคูปอง limited และ skin ยีน่า Dreamliner ไฟ รู้สึกว่าวันที่หนึ่งจะมีในส่วนของ collab มาด้วยนะครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้สำหรับใครที่ ยังไม่ได้เลิกเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ login ประกอบภาพให้สำเร็จ ก็อย่าลืม มากดลงกดรับกันเนาะ แล้วก็ประกอบภาพให้สำเร็จนะครับ นี่ก็ระบุพิกัดแนวนอน และระบุพิกัดแนวตั้งนะครับ ประมาณนี้ เออผมชอบนะไอ้ระบบเนี้ยถือว่าใช้ได้เลย หาตำแหน่ง แล้วก็สุ่ม นะประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วน ยู ไอ ดี เราจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ประกอบภาพ ใส่ข้อความที่ต้องการ จำกัดยี่สิบตัวอักษรอยู่ด้วยกันมาเก้าปีแล้วนะอ๋อก็คือเราสามารถจองที่อยู่เราได้ถูกปะ อันนี้อันนี้ผมเข้าใจถูกปะ เออ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะสักครู่ ตำแหน่งที่คุณอยู่ อืม เล่นเกมด้วยกันไปแล้วก็ใส่ข้อความ ยินดี ต้อนรับ กลับ บ้าน นะ โอ้พิมพ์ได้แค่นี้อ่ะ อะไรเนี่ย เศร้า พิมพ์ได้นิดเดียวเอง โอ้ซึมเศร้า ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะกิจกรรมถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของแชร์เนาะ อย่าลืมแชร์กันด้วย ในส่วนนี้ก็ สำหรับใครที่อยากจะใช้คีย์ลัดนะผมแนะนำนะก็มันมีวิธีหนึ่งก็คือ การแชร์ออกไปทางไลน์ ให้มันขึ้นว่าแชร์นะครับเนี่ยมันจะขึ้นว่าแชร์เรียบร้อย <laughs> อันนี้คีย์ลัดนะ อันนี้คีย์ลัด <laughs> อย่าทำบ่อยนะครับ อืมประมาณนี้ประมาณนี้ก็ อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมมาเล่นกันนะครับก็